ค่ะตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็อยู่ที่บริษัทนิสสันนั่นเองนะคะสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนพวกเรา AF สิบ มาตลอดนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็มาขอบคุณค่ะก็ทั้งที่พี่ๆทุกคนนะคะได้สนับสนุนรายการของพวกเรานะคะแล้วก็ยังสนับสนุนนะคะรางวัลที่สองแล้วก็ที่สามนะคะเป็นรถยนต์นะคะนิสสันเทียนาแล้วก็นิสสันพาวซ่าด้วย
ครับผม
เต้ยนะคะเต้ยก็ได้นิสสันพาวซ่าค่ะรุ่น หนึ่งจุดหก Sport Version ค่ะ แบบรุ่นนี้นี่เองนะคะสวยมากสวยมากเห็นไหม
สีขาวแต่เป็นสีขาวนะฮะ
เป็นสีขาว
ใช่ครับเขาก็จะโอนมาให้ผมนะครับ
ใช่แล้ว อ้าวไม่ใช่
เอานะฮะ
แล้วก็แล้วก็รุ่นอ้าวไม่มี
เชียร์หน้าครับ
<laughs> รุ่นไหนอ้าวที่น่าอยู่นู่น คันนึงเทียน่าของพี่เทมค่ะเป็น sport version เหมือนกันเก๋มากๆเลยนะคะ
ของผมเป็นจักรยาน
ต้องเป็น ไม่ใช่
จักรยานฮะ ไม่ใช่
ค่ะก็พวกเราก็มาขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนก็ใจดีมากแล้วก็ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเดี๋ยวไปดูบรรยากาศวันนี้กันนะคะว่าพวกเรา มาขอบคุณพี่ๆแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
รับรองได้ว่าอบอุ่นมากครับผม
อบอุ่นมากจริงๆค่ะ
คือที่อังกฤษนะครับผมไม่ไม่ไม่ขับรถครับผมจะขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เด็กครับก็จะขี่ขี่คันใหญ่เป็นสปอร์ตมาตลอดครับเอ่อก็จะใช้ไปทำงานไปเรียนอะไรแบบนี้ครับไปไปเที่ยวด้วยบางที <laughs> ตั้งแต่ผมมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับผมก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเพราะว่าอยู่ที่นี่เอ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้ขี่เท่าไหร่ก็เลยเอ่อมามาขับรถซึ่งผมก็ขับเป็นอยู่แล้วครับขับเป็นอยู่แล้วก็ จริงๆก็ชอบมีรถเหมือนกันนะมันทำให้แบบว่าเราจะขนของอะไร <laughs> อะไรสบายกว่าเยอะแล้วก็ฝนตกก็ไม่เปียกนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็กะจะซื้อรถอยู่แล้วตอนตอนเก็บตังค์ได้แต่ว่าตอนนี้แบบก็คือแบบเซอร์ไพรส์มากมาได้ที่สองแล้วได้เอ่อ นิสสันมอบมอบเอ่อนิสสันทีอาน่าสองร้อย เอ็กซ์ แอล Sport Version ให้นี่ก็ดีใจมากๆครับ
ปกติก่อนเข้าบ้านเนี้ยเต้ยก็จะขับรถอยู่แล้วบอกว่าไปเรียนหรือว่าเข้าไปธุระในกรุงเทพอะไรเงี้ยเพราะว่ามหาลัยเต้ยอยู่ที่นครปฐมนะก็จะวิ่งไกลนิดนึงแล้วแบบถ้ารถติดด้วยแล้วก็วิ่งไกลด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเกือบหกชั่วโมงอะค่ะเพราะเหมือนแบบไปสามชั่วโมงกลับสามชั่วโมงอะไรเงี้ยทานข้าวบนรถเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถก็ดูทีวีบนรถอะไรเงี้ยก็ทำทุกอย่างบนรถหมดเลย
เอ่อปกติไม่ได้ขับรถนะคะแต่ว่าขับรถเป็นขับรถเป็นขับรถตั้งแต่ประมาณช่วงเอ่อ รู้สึกจะมห้ามห้าขับเป็นแล้วได้ใบขับขี่แล้วแต่ทีเนี้ยที่บ้านไม่มีใครอนุญาตให้ขับรถเลย เพราะว่าเขาบอกว่าใจร้อนค่ะแล้วกลัวจะแบบว่าไปไล่ชนคนอื่น
เอาพี่สวัสดีครับ อ่า เออเป็นคนขับรถตามอารมณ์ครับ ถ้าถ้าโกรธก็แบบอือหือเหยียบฮะถ้าน้อยใจแฟนก็อืมเหยียบฮะ ใช่ครับก็เป็นแบบถ้าแบบถ้าแบบ ใจเย็นก็ธรรมดาขับแบบเต่าคานนะฮะ รถดีมันมีผลต่อชีวิตเรายังไง เอ่อคือ ถ้ารถไม่ดีเนี่ย มันก็เสียกลางทางก็บอกครับ เออมันก็ทำให้เสียเวลาใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีรถที่ดี ไว้ไว้ใช้ในกับเอ่อชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็อย่างเช่น อุบัติเหตุอย่างเงี้ย แอร์แบ็กอย่างเงี้ยมันมันมันสำคัญมากเลยฮะอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยแอร์แบ็กช่วยได้เยอะเลยแต่รถเหมือนสภาพแบบคนตายเลยนะฮะแต่แอร์แบ็กช่วยไป ได้เยอะเลย อ่ะพี่บีมครับ
ว่าไงน้องชาย ว่าไงน้อง
ผมอยากทราบว่าการมีรถที่ดีกับไม่ดีเนี่ยมันต่างกันยังไงพี่
รถที่ดีใช่ไหม
น่ะ
ฝนตกขับก็เกิดอุบัติเหตุน้อยจริงไหม
อ๋อ safety ระบบ safety อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว safety ถ้าชนอย่างเงี้ย
น่ะ
ชนปุ๊บ
แอร์แบ็กออก
แอร์แบ็กออก
อ่า
รถแข็งแรงใช่ไหม
ฮะ ฮะ
มันก็ไม่ยุบถูกไหม
อ่าถูก
ถ้ากรอบแบบมันแข็งแรงแต่ถ้าแบบรถไม่ดีชนปุ๊บอ้าวคนขับก็ตายคนนั่งก็ตายตายหมดเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ใช่ตายหมดเลยผมก็อยากแนะนำให้คนผู้ชม
อ๋อ
ที่ได้ชม
น่า
ว่านิสสันเป็นรถที่มีคุณภาพจริงๆครับก็อยากให้มาใช้
ครับ ครับผม
รถยี่ห้อนี้กันมากๆนะครับ
ครับ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับโฆษณาเต็มที่เลยนะฮะวันนี้นะฮะ โอเคฮะสปอนเซอร์ตัวนี้เขาอาจจะได้นะฮะ <laughs> อ่ะฮะไปดูคนต่อไปดีกว่า เอ่อคือได้ข่าวว่าประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อยากฝากอะไรกับคนใช้รถใช้ถนนไหมครับ
ก็จริงๆคือ การใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็สำคัญมากๆกับการแบบใช้ชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นไปเรียนหรือไปทำงานนะครับผมแต่ว่าอยากฝากถึงความปลอดภัยนิดนึงครับผมก็ให้คาดเข็มขัดนะครับ ไม่ใช่เข็มขัดนี้นะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ผมก็เข็มขัดเหมือนกันนะคาดไม่ถึงนะเนี่ยมันสั้นนะ
เอาเข็มขัดสั้นอย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ยมีสาระหน่อยมีสาระหน่อย
อ่ะ
มีมีสาระนิดนึง
ฮะ
ครับผมก็อยากจะฝากสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ ให้ระวังอุบัติเหตุดีๆนะครับเพราะว่าอุอุบัติเหตุนี่มี
เกิดได้ทุกที่
เกิดในทุกที่ทุกเวลาอยู่รอบตัวจริงแต่ว่าเพียงแค่คุณไม่ประมาทนะครับผม
ใช่ครับ ฮะและมีสติในการใช้รถอ่า
ก็จะใช่ก็จะไม่มี ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับผมแล้วก็
ครับ
อย่าขับเร็วมากๆนะครับรู้ว่าบางคนอาจจะรีบอะไรเงี้ยก็ให้เผื่อเวลาไว้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็อย่าขับเร็วแล้วก็ฝนตกก็อย่าขับเร็วอย่าแซงซ้ายแซงขวาแล้วก็เคารพกฎจราจรรับรองว่าไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับผมคุณก็จะ
อืม
ปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
อีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ เป็นเด็ก อายุสิบหกนะฮะ สวัสดีครับน้องเนเน่
คะ ว่าไงคะ
เอ่อพี่อยากจะถามว่า เวลาหนูมาทำงานอย่างเงี้ยหนูไปโรงเรียนอย่างเงี้ย หนูเดินทางยังไงฮะ
แม่ไปส่งค่ะ
คุณแม่ไป
อ๋อเป็นนั่งรถเมล์ค่ะ
นั่งรถเมล์
ใช่ค่ะ
มีเคยนั่งไปกับหนุ่มๆอย่างเงี้ยปะ
ไม่มีค่ะไปคนเดียว
จริงหรือเปล่าเฮ้ยถ้าพี่ขอแบบไปรับไปส่งเลยได้ปะ
เออไม่ได้ค่ะ ผ่านพ่อหนูก็ผ่านพ่อหนูก็ผ่านพ่อหนูก็
อุ้ย อุ้ย <laughs> อ่ะ เอาได้มีอะไรจะฝากไว้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนไหมครับ
ก็เออจะฝากว่าก็ขับรถกันดีๆนะคะอย่าประมาทนะคะ
ฮะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะก็
อืม
ดูแลครอบครัวคุณดีๆนะคะค่ะ
ครับผม
นิสสันค่ะ เกี่ยว
นิสสัน
เกี่ยวว่า
แป๊วแววแวว
แววแววแวว
คนนี้ก็อยากได้สปอนเซอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะ
ครับจากการที่ทางนิสสันเราเองทราบว่าการ ประกวด True Academy Fantasia ครบรอบปีที่สิบ แล้วก็มีคอนเซปต์ที่ว่าปฏิวัติใหญ่ใหม่ทุกเรื่องนะฮะเราก็มีความสนใจที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายการนี้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกเรื่องนะฮะทุกคนเนี่ยมีความสามารถกันแล้วก็อายุยังน้อยผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยยังจะเป็นกำลังสำคัญหรือว่าจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในเวทีการเป็นศิลปินนักร้องคุณภาพของเมืองไทยต่อไปในอนาคต